เรื่องสั้นจบในตอนเรื่องนายหัวร้ายจอมหวงเมียเด็ก แต่งเรื่องและให้เสียงโดย อนัตตา นี่ เย็นนี้เราจะไปกินกันที่คาเฟ่ จะไปกันด้วยกันไหมยายไข่มุก ยายฟ้าเพื่อนของเธอเอ่ยถาม ไข่มุกใบหน้าพริ้มเพราผิวสวยราวกับไข่มุก ยิ้มพราย จริงเหรอ อยากไปจัง แต่ว่า ฟ้าหัวเราะทันที แหมติดที่ในหัวนั่นละสิ เขาหวงของเขาขนาดนั้น เธอขออนุญาตเขาได้หรือเปล่าล่ะ หญิงสาว ค่อยๆทำท่านึก เธอค่อยๆยิ้มและหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา ในขณะนั้น เสียงเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นพอดี จะโทรไปไหนละจ๊ะไข่มุก หญิงสาวถึงกับสะดุ้ง เธอค่อยๆหันหลังกลับมาหา นายหัว เธอเรียกแบบนั้น เขาทำท่าไม่พอใจ หนุ่มหล่อผิวเข้ม เอ่ยขึ้นมาพร้อมกับยิ้ม ที่ไม่ได้ยิ้มไปถึงดวงตา พี่ให้เรียกว่ายังไงจ๊ะ พี่วี เผลอทีใด เผลอเรียกนายหัวทุกที ก็มันติดปากนี่ จะไปไหนกัน เขาพยักพเยิดไปทางฟ้าลดา อีกฝ่ายทำท่าปูเลี่ยน เหมือนจะพูดไม่ออก ก็แค่อยากจะไปที่คาเฟ่ ตรงโน้น ทำท่าชี้อย่างไม่ค่อยมั่นคงนัก ได้ไหมคะ ถามเสียงสั่น ใครไปด้วย ก็หันไปหาฟ้าลดา ก็มีแต่พวกเรา แล้วก็ และแล้วหนุ่มตาคมผิวเข้มก็หันไปเห็นหนุ่มๆเดินเข้ามากันกลุ่มหนึ่ง อ๋อ ไม่ให้ไป จบแค่นี้นะ เก็บของกลับบ้านได้แล้วไข่มุก นี่คือคำขาดของนายหัววีรภพ ไข่มุกทำท่า มูทูไม่ไหวจะเคลียร์ อดเที่ยวทุกที เธอบ่นกระปอดกระแปด แต่ก็ยอมเก็บข้าวของโบกมือลาเพื่อนก่อนจะขึ้นรถ BMW ของนายหัวกลับบ้าน มันเป็นแบบนี้ทุกครั้ง เขาจะคอยตาม ไม่ยอมให้เธอห่างหูห่างตาไปได้ ยิ่งถ้าไปกับบรรดาผู้ชายเขายิ่งไม่ยอม ไม่ได้หรอก ฉันหวงของฉัน เขาเอ่ยพูดแบบนั้น และมันทำให้เธอ ถึงกับเซ็ง เธอเองก็อยากมีเพื่อน อยากมีเพื่อนฝูง อยากมี connection ดีๆ แต่ก็ถูกปิดกั้นไว้หมด เพียงเพราะนายหัววีรภพคนนี้คนเดียว ตั้งแต่ที่พ่อตายไป นายหัวคนนี้ก็คอยเข้ามาดูแลแม่และดูแลเธอกับน้อง เขาหมายมั่นปั้นมือ เอ่ยขอเธอมาเป็นคู่ชีวิตตั้งแต่เธออายุ20กับแม่ของเธอ แววดาวเห็นว่าเขาเป็นคนจริง และเอาลูกสาวอยู่ แม่จึงยอมยกลูกให้ตั้งแต่ตอนนั้น แม้ว่า นายหัวจะเป็นคนที่มั่นคง ไม่ยอม ล่วงเกินเธอ ทำแค่จับมือและบางครั้งที่มีโอกาสพิเศษก็จะหอมแก้มบ้าง จูบหน้าผากเธอบ้าง ก็แค่นั้น พอให้ได้วาบหวิว แต่เธอเองก็อยากจะมีเพื่อน ไว้ร่วมสังสรรค์ แต่ก็ติดที่เขาทุกครั้งไป ปลายนิ้วแกร่ง เกลี่ยแก้มของเธอเบาๆ โกรธพี่หรือไง หญิงสาวค้อนขวับ ก็ต้องโกรธสิคะ หนูก็อยากไปเที่ยวของหนูบ้าง ไปเที่ยวก็ต้องไปเที่ยวในที่ที่สถานที่ที่มัน น่าเที่ยวกว่านี้ และไอ้ผู้ชายพวกนั้น ดูก็รู้ว่ามันมาด้วยสาเหตุอะไร มันอยากจีบสาว ไข่มุกก็รู้นี่ ว่าพี่จองไข่มุกไว้แล้ว พี่แค่หวงของของพี่มันผิดตรงไหน หญิงสาวทำหน้าพูดไม่ถูก มันไม่ได้ผิดหรอกค่ะ แต่ว่า เอาเถอะน่า ไม่ต้องโกรธพี่ไปหรอก พี่ยอมให้เที่ยว แต่เที่ยวแบบนี้พี่ไม่ยอม พี่ไม่ชอบ พี่บอกแล้วใช่ไหม ว่าพี่หวง พี่หวง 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 พี่ก็พูดอย่างนี้ทุกที เขาหัวเราะ อ๋อ งอนพี่ซะแล้ว หญิงสาวทำหน้าบอกอุ่นไม่รับ หน้างองุ้มอย่างกับจะหวัก ชายหนุ่มหัวเราะ ก็ช่วยไม่ได้ละนะ ก็พี่จองเอาไว้แล้ว มันก็ต้องเป็นของพี่อยู่วันยังค่ำ เรื่องอะไรที่พี่จะปล่อยให้คนของพี่ไปให้พวกมันนั่งมองน้ำลายยืดได้เล่า เขาใช้ปลายนิ้วเกลี่ยแก้มของเธอเล่น ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ติดไฟแดงอยู่พอดี หญิงสาวหันมาค้อนเขาขวับ แต่เขาก็ยังยิ้ม น่าสนุกดีนะ เอาไว้เราไปด้วยกันเยอะๆ มีผู้ชายไปด้วยหลายๆคน ลองดูซิว่าใครจะกล้าจีบแฟนของพี่ หญิงสาวหน้างอใส่เขา ขืนปล่อยให้พี่ไปกับหนู มันก็ไม่สนุกกันพอดีนะสิ มันต้องสนุกมากกว่า พอเขาพูดแบบนั้นเธอก็ยิ่งงอนหนัก พอยิ่งกลับมาถึงบ้านหญิงสาวก็ปึงปังขึ้นห้องไปเลย ทำให้แววดาวมองตามลูกสาวก่อนจะหันมายิ้มให้นายหัววีรภพ เกิดอะไรขึ้นหรอคะ เขาอยากไปเที่ยวกับเพื่อน แต่ว่าเพื่อนกลุ่มนี้น่ะมันดันมีผู้ชายไปแก๊งใหญ่ ก็เลยไม่อนุญาตให้เขาไป อ๋อ เด็กก็อย่างนี้ล่ะค่ะ วัยรุ่น เขาคงไม่นึกถึงอันตราย แล้วยิ่งเป็นเด็กสมัยนี้น่ะ โอ้ย เกินจะคาดเดา แต่ละคนทำโมนทั้งนั้น เห็นจะจริง แววดาว ยิ้มเมื่อมองนายหัววีรเทพ อย่างภูมิอกภูมิใจ เธอเต็มใจยกลูกสาวให้นายหัวคนนี้ เป็นเพราะเขามีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่มีข่าว ตั้งแต่เอ่ยขอ ว่าจะขอให้ลูกสาวของตนมาเป็นของตัวเอง ก็ไม่เคยได้ยินเขาคบกับผู้หญิงคนอื่นอีกเลย เขาใจคอเข้มแข็งมาก นี่ก็ผ่านมาเกือบ2 ปีแล้ว จนไข่มุกเกือบจะเรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว เขาก็ยังไม่คบหากับใคร รอลูกสาวของเธอเพียงคนเดียว แล้วแบบนี้จะยอมให้ลูกสาวไปเป็นของคนอื่นได้ยังไง มันคือความภาคภูมิใจของแม่ และตอนนี้ไข่มุกอาจจะไม่รู้ แต่ความเป็นจริงแล้ว คนเป็นแม่ และนายหัวรักตัวมากขนาดไหน ผู้หญิงทุกคนจะต้องอิจฉาเมื่อได้รู้ว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่น่าปรารถนาที่สุด นายหัวอยู่รับประทานอาหารเย็นด้วย เพราะแววดาวเป็นคนที่มีรสชาติ มีเสน่ห์ปลายจวัก และพยายามสอนให้ลูกได้เรียนรู้ อ๋อ ป้าตุ้ยมาพอดี จ้ะ ป้าตุ้ยคือคนของวีรภพ มาที่บ้านหลังนี้ เพียงเพราะการได้เรียนรู้สูตรของอาหาร นายหัว ขอสูตรจากแววดาวเพื่อไปเปิดร้านอาหาร และหวังเอาไว้ว่าจะให้ไข่มุกคอยไปดูแลร้านอาหารแห่งนี้ด้วย ซึ่งมันอยู่ติดกับโรงแรมของเขา มันเป็นร้านที่ดูโลคอล งดงาม กำลังปลูกใหม่ แต่ตอนนี้ไข่มุกยังไม่ว่าง จึงคิดจะให้ป้าตุ้ยไปช่วยดูแล และถ้าหากแววดาวอยากจะไปเป็นแม่ครัวก็เป็นได้ ทุกคนมาล้อมรอบกันอยู่ตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวผมไปตามไข่มุกมาก่อนนะครับ แววดาวยิ้มให้ ปล่อยให้ชายหนุ่มขึ้นไปเรียกหญิงสาวถึงห้องนอน เพราะเป็นอย่างนี้มาหลายครั้งแล้ว ตนเองไว้ใจนายหัวเป็นอย่างมาก วันนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้นเพียงสองครั้งก็มีการเปิดประตูเข้ามาเลย ไข่มุกกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าถึงกับร้องวีด นายหัวเข้ามาแบบนี้ได้ไง โกรธแต่ก็หยิบผ้าขนหนูมาพันตัว แก้มแดงปลั่งน่ารักที่สุด นายหัวมีอารมณ์ขึ้นมาจริงๆแต่ก็ยังพยายามข่มกลั้นมันเอาไว้ ได้เวลาลงไปกินข้าวแล้วเยเด็กแสบ เรียกหนูแบบนี้ทุกที เธอทำหน้าเง้าก่อนจะเดินเข้าไปในห้องอาบน้ำ หญิงสาวอาบน้ำอย่างรวดเร็ว ออกมาด้านนอกก็ยังเห็นว่านายหัวนั่งรออยู่ ทำไมคุณไม่ลงไปข้างล่างล่ะคะ ให้เรียกว่าอะไร พี่วี บอกไปก็ทำหน้าง้ำไป เนื้อตัวของหญิงสาวน่าปรารถนาจริงๆ มีแต่รอยหยดน้ำ ตอนนั้นนายหัวเดินเข้ามาประชิด เขาก้มลงใช้หน้าผากชนกับหน้าผากของเธอ หอมจัง ใช้สบู่ยี่ห้ออะไรจ๊ะ มันก็มีขายอยู่เกลื่อนกลาด ตอบให้ดีๆสิ อย่าทำเป็นงอน ก็ หญิงสาวแก้มแดงระเรื่อรู้สึกร้อนวูบวาบ ไม่เอา หนูหนาวนะ อยากใส่เสื้อผ้า ขอยลโฉมก่อนไม่ได้หรือไง นายหัวทำเสียง แหบพร่าในลำคอ ซึ่งทำให้เธอรู้สึกร้อนวูบวาบเข้าไปใหญ่ จนกระทั่งจมูกและปากของเขาไล่ลงมาตามหยดน้ำบริเวณข้างแก้ม หญิงสาวถึงกับทำอะไรไม่ถูก เมื่อเขาค่อยๆใช้ปาก งับเอาเม็ดหยดน้ำนั้นเข้าปากของตัวเอง จมูกของเขาคลอเคลียเบาๆ ก่อนที่ริมฝีปากจะประทับจุมพิตลงไปบนริมฝีปากของเธอ มันเป็นเพียงจูบที่แผ่วเบาแต่ร้อนรุ่มเข้าไปถึงทรวงใน ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเป็นของเขาแล้วเธอจะร้อนรุ่มขนาดไหน บทพิศวาสของนายหัวนั้นจะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างที่บรรดาเพื่อนๆของเธอเล่าให้ฟังหรือเปล่า อยากรู้จริงๆ หญิงสาวค่อยๆปรือตามองเมื่อเขาค่อยๆถอนริมฝีปากออก แก้มของเธอแดงระเรื่อขณะที่เห็นแก้มของเขาแดงขึ้นหนึ่งเฉด รู้ไหม ว่าไข่มุกน่ะน่ากินขนาดไหน เขาเอ่ยถามเสียงแหบ หญิงสาวพูดไม่ออก เธอไม่กล้าแม้แต่จะสบตาเขา รู้สึกทั้งเขินและอาย และอยากจะไปให้พ้นจากตรงนี้ แต่อีกใจก็อยากจะเข้าไปซุกในอ้อมกอดของเขาด้วย ไม่รู้ทำไมว่าถึงได้รู้สึกแบบนี้ หญิงสาวค่อยๆปรือตามองเขาในขณะที่เขาใช้สายตาคมๆมองเธอ พี่ต้องการเธอมานานแล้ว แต่พี่ก็ต้องข่มใจ รีบเรียนจบไปไวสิ พี่จะได้ครอบครองเธอทั้งหมด ทั้งหมดที่มี หญิงสาวไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่รับรู้ไว้ว่า ตัวของเธอเองก็ต้องการเขาเหมือนกัน เพียงแต่ว่า ยังไม่กล้าที่จะแสดงออก ซ้ำยังโกรธที่เขากีดกั้นทางเดินของเธอ เธออยากจะเจอเพื่อน เธออยากจะมีชีวิตของตัวเอง ก็ถูกเขากีดกันเสมอทุกทีไป ออกไปได้ไหมคะ หนูอยากจะแต่งตัว ไข่มุกบอกเสียงอ้อมแอม ทำให้นายหัวหนุ่มถึงกับหัวเราะหึหึในลำคอ ได้สิ ถึงแม้ว่าพี่อยากจะเห็นไข่มุกทั้งตัว แต่พี่ก็ต้องอดใจ ป่านนี้ทุกคนคงสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ลงไปสักที เป็นเพราะพี่อยากจะเห็นไข่มุกแบบนี้แหละ รู้ไหมว่าทั้งเนื้อทั้งตัวของไข่มุกน่ะมันน่ากินขนาดไหน พอเขาพูดแบบนั้นหญิงสาวก็ยิ่งร้อนวูบวาบ เนื้อตัวของเธอถึงกับแดงก่ำ ออกไปเถอะค่ะ เดี๋ยวทุกคนจะสงสัย ได้ เขาพูดเสียงสั่น ค่อยๆถอยออกมา เพ่งพิศรูปร่างเย้ายวนอีกครั้ง แม้เรือนร่างของเธอจะบอบบาง แต่ในส่วนที่ควรจะมีก็แน่นหนา น่าจับน่าสัมผัสไปหมด เขาจำเป็นต้องหันหลังและถอยออกไป ทิ้งความต้องการอยากเอาไว้ในอก ในขณะนั้นหญิงสาวรีบกุมมือลงอกของตัวเอง ขอร้องว่าหัวใจจ๋าช่วยกรุณาเต้นให้มันเบาลงหน่อยได้ไหม ในตอนนั้นไม่มีใครสงสัยว่าทำไมนายหัวถึงลงมาช้า ใครจะไปใส่ใจทำไม ก็ในเมื่อทั้งสองก็ตกล่องปล่องชิ้นไว้แล้ว และตัวของท่านเองก็เต็มใจจะยกลูกสาวให้แล้ว ถึงเขาจะมี something wrong กอดกันมั่งอะไรกันมั่ง ก็คงไม่หวงลูกสาว เพราะเต็มใจจะให้ นายหัวหนุ่มกลับลงมานั่ง ไข่มุกกำลังอาบน้ำครับ ประเดี๋ยวคงลงมา ทุกคนกำลังตั้งโต๊ะและยิ้มให้นายหัว เขาทำทีเป็นดูโทรศัพท์ โดยแกล้งทำเป็นไม่สนใจว่าตอนนี้แก้มของตนเองนั้นแดงขึ้นหนึ่งเฉด ป้าตุ้ยและแววดาวสบตากันอย่างรู้ใจ เพียงครู่เดียว ไข่มุกก็ลงมาพร้อมกับรอยยิ้ม และแก้มแดงๆ ไม่บอกก็รู้ว่าทำอะไรกันลงมา แต่ก็นั่นแหละนะ ความหวานของสาวของหนุ่ม ตัวของนายหัววีรภพเอง อายุน้อยกว่าแววดาวเพียงไม่กี่ปี แต่ก็มีความเป็นผู้ใหญ่และมีความเป็นเด็กในตัว เพราะนายหัววีรภาพก็ไม่ใช่คนที่ดูจะแก่ขนาดนั้น แถมยังรักลูกสาวของตัวเองอย่างหมดใจ เอ่ยปากขอตั้งแต่แรกอย่างสุภาพบุรุษ แบบนี้แล้วจะไม่ยอมให้ได้ยังไง อาหารมื้อนั้นออกจะอร่อย หวานเวอร์ ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่ควรจะเกิดขึ้น วีรภพขอตัวกลับพร้อมป้าตุ้ยเป็นเวลา 2 ทุ่มพอดี ต่างคนก็ต่างมีหัวข้อคิดสนทนา ไข่มุกอ่านหนังสือ อีกไม่กี่วันก็จะเรียนจบแล้ว แต่นายหัววีรภพก็ยังโทรศัพท์มาตอนกลางคืน และเปิดกล้องคุยกัน ไหนดูซิ เด็กซนของพี่อ่านหนังสือไปถึงไหนแล้ว ก็กำลังทำรายงานอยู่ ไหนดูหน่อยสิ แทนที่จะดูภาพ จากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก แต่เขากลับเห็นภาพขาอ่อนของเธอที่อยู่ใต้โต๊ะ แหม มันช่างนวลเนียนถ้าเขาได้จับมันจะรู้สึกยังไงนะ แบบนี้แทบจะรอไม่ไหว หลายครั้งหลายหน เวลาที่เธอนั่งรถไปกับเขา กระโปรงที่เธอสวมอยู่มันยาวถึงเข่าก็จริง แต่มันก็มีบ้างที่ถลกลงมาจนเขานึกอยากจะลูบไล้มัน โชคยังดีที่เธอเป็นคนปิดป้อง ถนอมเนื้อถนอมตัวไม่อย่างนั้นเขาคงหวงมากกว่านี้ เมื่อไหร่จะเรียนจบสักที พี่อยากได้เราเป็นเมียจะแย่อยู่แล้ว เขาหมั่นพูดคำนั้น มันสร้างความรู้สึกสั่นสะเทือนในอกของเธอ แม้จะรู้ตัวว่าเธอจะไม่เป็นอิสระอีกต่อไป แต่อีกใจเธอก็อยากจะเป็นของเขา นายหัวยังคงทำหน้าที่ของตัวเอง ไปรับไปส่ง และบางครั้งก็พาฟ้าลดาและเพื่อนๆคนอื่นๆไปนั่งรับประทานอาหารกันบ้าง พวกเขาไม่ค่อยพูดเรื่องของวัยรุ่น แต่จะพูดเรื่องเรียนกันซะส่วนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่นายหัวต้องการ บางครั้งเขาเองเป็นฝ่ายชวนที่จะพูดเรื่องอื่นเรื่องเที่ยวหลังจากสอบเสร็จและพูดเรื่องแต่งงาน เพราะมีแพลนกันเอาไว้แล้วและมีฤกษ์ยาม ทุกคนได้แต่ตกใจ จะแต่งงานเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ ยายไข่มุกเพิ่งอายุ 21 เองนะคะ พี่รอไม่ได้แล้ว นายหัววีรภพพูดอย่างนั้น เป็นการประกาศศักดาให้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้นี่เป็นของข้า และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทุกคนแม้จะตื่นตะลึง แต่บางคนก็อิจฉา เพราะนายหัววีรภพเป็นคนดีเป็นผู้ใหญ่ ขี้หวงไปบ้างแต่รวยเวอร์ มีทุกคนเขารู้กันว่า นายหัวเป็นที่จับจองของบรรดาสาวแก่แม่ม่าย ไม่แก่ก็ยังชอบ เพราะฉะนั้นทุกคนจึงรู้กิตติศัพท์นั้นดี และอิจฉาไข่มุกเป็นอย่างมาก มินานการเรียนก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี การสอบ ก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี แม้จะไม่ได้รับเกียรตินิยม แต่ไข่มุกก็ทำคะแนนได้อย่างดีที่สุด เจ้าตัว ต้องไปเข้าคอร์สเพื่อเป็นเจ้าสาวของเขา และ วันแต่งงานก็มาถึง ในวันนั้น บรรดาเพื่อนๆมาในงานของเธอ ชายหนุ่มหลายคนต้องอกหัก เพราะไข่มุกเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในกลุ่ม แต่ถูกจับจองด้วยนายหัวที่ตัวเองไม่มีภาษีเหนือกว่า เสียดายจัง เมื่อชายหนุ่มมายืนมองเธอ นายหัวจะรีบเดินเข้ามาอยู่เคียงข้าง และจับมือเจ้าสาวของตัวเองเอาไว้ วันนี้ไข่มุกสวยเหมือนนางฟ้า เพราะฉะนั้นไอ้บรรดาซาตานห้ามมามองนางฟ้าของเขาเด็ดขาด เพราะเขาจองของเขาเอาไว้แล้ว ในตอนนั้นเขาจับมือเธออยู่ตลอดเวลา บรรดาแขกเหรื่อต่างก็อิจฉา ไม่พ้นเวลาเข้าหอ ทุกคนรู้ว่ามันจะต้องร้อนแรงแน่ และมันก็เป็นอย่างนั้น หญิงสาวถึงกับตัวสั่น เพราะไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้าง เคยได้รับจูบจากเขาแค่เพียงครั้งเดียว ไม่คิดเลยว่ามันจะร้อนแรงขนาดนี้ เมื่อบรรดาช่างแต่งหน้ามาช่วยกัน เอากิ๊บออกจากผม เอาเสื้อผ้าชุดแต่งงานออกไป ทิ้งให้หญิงสาวอยู่ในชุดคลุม เธอค่อยๆกำจัด บรรดาเครื่องสำอางออกจากใบหน้า ใบหน้าของหญิงสาวพริ้มเพรา เธอก้มหน้าลง และล้างหน้า เงยหน้าขึ้นมาอีกทีเห็นเจ้าบ่าวของตัวเองยืนอยู่ด้านหลัง หญิงสาวตกใจเล็กน้อย ขยับเข้ามามองเขา แต่ เขา รวบตัวเธอกอดไว้ทางด้านหลัง จมูกโด่งซุกไซแก้มนุ่ม ไล่ละลงไปตามลำคอ หญิงสาวขนลุกขนพองพูดไม่ออกบอกไม่ถูก พี่วี ใช่ พี่รอคืนนี้ ไข่มุกก็รู้ หญิงสาวแทบละลาย จะหายเข้าไปในอกของเขาอยู่แล้ว เมื่อเขาค่อยๆกอดเธอ ลูบไล้ไปตามเนื้อตัวของเธอ ผู้หญิงคนนี้เรือนร่างนี้จะเป็นของพี่ เขาพูดอย่างอวดดี และแล้วเขาก็ค่อยๆอุ้มเธอขึ้นมา วางลง บนอ่างล้างหน้าตรงนั้นนั่นเอง หญิงสาวยังคงกอดคอเขาไว้ ดวงตากลมโตสีดำสนิทจ้องเขาอย่างเขม็ง ในขณะที่เขาประกบจูบลงมา มือไม้วัดไซเธออย่างเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อารมณ์พลุ่งพล่านลมหายใจ ฟืดฟาดที่ดังมา และกลิ่นชายชาตรีที่เธอเคยคุ้น ตอนนี้เธอกำลังจะเป็นของเขา ชายหนุ่มครวญครางอยู่ในลำคอ ขณะที่หญิงสาวแทบจะกรีดร้อง เมื่อเขาบุกรุก อย่างที่เธอไม่ทันตั้งตัว ร่างที่เคยนั่งอยู่ตรงนั้นถูกอุ้มกลับมาบนเตียง ชายหนุ่มจัดการกับชุดคลุมของเธอจนสิ้นไร้ในชุดวันเกิด เขาจัดการเป็นเจ้าของของเธออย่างที่ใจรอคอย แม้มันเจ็บปานจะขาดใจ แต่อย่างน้อยเธอก็ได้รับรู้แล้วว่าตอนนี้ทั้งตัวและดวงวิญญาณของเธอต้องเป็นของเขาเท่านั้น บอกพี่สิว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา พี่ได้ทำให้มุกรักพี่บ้างหรือเปล่า หญิงสาวกรีดร้องเสียงแหบแห้ง แต่ก็ยังอุตส่าห์พยักหน้า เธอกอดคอเขาไว้ กดใบหน้าของเขาลงมารับจูบจากเธอ ก่อนที่เธอจะพูด มุกก็เป็นของพี่อยู่แล้ว พี่จะอยากรู้ไปทำไม พี่แค่อยากได้ยินคำว่ารัก เขาไม่เพียงแค่ถาม แต่ยังให้ทำให้เธอกรีดร้อง เพราะบทรักที่แสนพิศวาสของเขา ต้องการ มุกต้องการพี่และมุกก็รักพี่ด้วย เขาหัวเราะอย่างสะใจ ก่อนที่จะบอกกับเธอ พี่รักมุกที่สุด หวงมุกที่สุด เพราะฉะนั้นห้ามไปเป็นของใคร เขาประกาศศักดาและมอบความเป็นสามีให้กับเธอ หญิงสาวถึงกับกรีดร้องลั่น เพราะรู้ตัวอยู่แล้วว่ายังไงเธอคงไม่พ้นไปจากวันนี้ ยังไงเธอก็ต้องเป็นของเขา แต่นี่แค่คือการเริ่มต้น แม้แต่บทรักที่แสนหวาน เขาก็ยังมอบให้ได้ บัดนี้เป็นต้นไปเธอคงไม่พ้นจากเขา อนาคตของเขา อนาคตของเธอถูกเขาวางเอาไว้หมดแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิด เธอก็จะอยู่กับเขา ชั่วชีวิตของตัวเธอและเขานั่นเอง หลังจากนั้นประมาณ2 ปีหญิงสาวก็ตัดสินใจว่าจะทำกิฟต์เพื่อ มีลูกแฝดทีเดียว เขาอยากได้ผู้ชายเธออยากได้ผู้หญิงก็เอาตามนั้นแหละ แล้วทั้งคู่ก็ได้อย่างที่ใจคิด ไม่มีอะไรมาทำให้ทั้งสองขัดใจหรือทะเลาะกันได้ นอกจากเรื่องหยุมหยิมภายในบ้าน หรือเรื่องที่เขาหึงหวงไม่เป็นท่า แต่ก็นั่นแหละนะมันคือรสชาติของชีวิต ความสุขมันเกิดได้จากคนทั้งสอง และเธอหวังว่าทั้งเขาและเธอจะช่วยกันพากันไปถึงฝั่งฝันได้ในที่สุด จบแล้วนะคะนายหัวร้ายจอมหวงเมียเด็กนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผิดพลาดประการใดอ้ำอึ้งไปบ้างก็ ขออภัยด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ฝากชมผู้สนับสนุนด้วยรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ